อืมอืม
จะไป
จะหมดเวลายัง
ที่ไหนนะ นายกอะ
จะไปกาตาร์จ้าจะไป โชว์วิสัยทัศน์แรกพี่
มีเหรอฮะ
ไม่มีก็ต้องมีละงานเนี้ย
ไปอ่านบทโชว์
คือถ้าไปอ่าน
ครั้งนี้ทีมงานห้ามเขียนวงเล็บว่า thank you three time นะคะ
แล้วห้ามเขียนแบบว่าซ้ำกันซ้ำกันเป็นประโยคอะไม่ต้องเดี๋ยวเขาอ่านทุกอย่างเลยอะค่ะ2 กับ 3 ตุลาคม
ภูมิปัญญาค่ะ
10ภูมิธรรมก็ช่วยไม่ได้นะ
ภูมิธรรมค่ะ
ช่วยไม่ได้เลยนะเธอ บินเดี่ยวจะคือก็มีคณะทำงานไปแหละแต่ว่าต้องขึ้นไปยืนพูดเพราะว่า
<laughs> ชั่วโมงนั้นนะใครไปยืนแทนก็ไม่ได้
การประชุม ACD ก็คือ Asia Cooperation Dialogue ซึ่งเราเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มมาและครั้งนี้กาตาร์เป็นเจ้าภาพเป็นการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียครั้งที่
ใช่
3 ค่ะจัด 2 กับ 3 ตุลาคมนี้ที่โดฮากาตาร์นะคะตามคำเชิญของเชคตามีมบินฮามัดอาลซานีผู้ครองรัฐเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ค่ะนายกจะขึ้นโชว์วิสัยทัศน์เนี่ยวันพฤหัสบดีที่ 3 นะคะจะพูดถึงอะไรพี่เศรษฐกิจสังคมการพัฒนาทรัพยากรอื่นๆหัวข้อคือ Sports Diplomacy ก็คือการใช้กีฬาเพื่อ การทูตระหว่างประเทศ พี่จ๋า
พอได้นะ ไม่หนักมาก
ก็ไม่หรอกเพราะว่าเขาก็ยังไงก็มีสคริปต์
มีคนทำบทให้อยู่แล้ว
ไม่นอกสคริปต์อยู่แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ speech ก็ต้องซ้อมแหละก็ต้องซ้อมเพราะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ครับ
จิรายุบอกว่านายกพร้อมมากที่จะไปแสดงวิสัยทัศน์ในครั้งนี้
ผมเชื่อว่าเขาพร้อมนะเพราะว่าเขาก็อยากโชว์เป็นเด็กชอบโชว์อยู่แล้ว
อืมอืม อืมอืม อืมอืมค่ะ
นะครับ แล้วก็ทีมงานทีมพี่เลี้ยงทั้งหลายก็คงเกลาบทกันเต็มที่แหละ อยู่ที่ว่านักแสดงจะแสดงได้ดีแค่ไหน
ใช่
ถ้าไปยืนอ่านอย่างเดียวก็อายเขาแหละ
น่าจะไม่ให้มีการถามไหม
ก็เป็นไปได้
เนาะ
เพราะว่ามันไม่เป็นการแถลงกระสื่อไงเป็นการไปแสดงวิสัยทัศน์เท่านั้น
ใช่ใช่ เพราะว่าการประชุมกรอบอื่นน่ะระดับเจ้าหน้าที่เขาคงทำกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
ถ้าอยากฟังวิสัยทัศน์เต็มๆก็รองานของทางกรุงเทพธุรกิจ
กรุงเทพธุรกิจกา เอาพ่อไปรอบหนึ่งแล้วเอาลูกไปอีก
เป็นแพ็กเกจไหมซื้อพ่อแถมลูกอะไรเงี้ย
ฮะ มาดามเดียไม่มีความเห็นอะไรเลยเหรอครับผัวทำอย่างนี้ฮะ
และขอโทษจ้าเห็นแบบโอ้โหดูสปอนเซอร์ข้างล่างนี่ฉ่ำไปหมดเลยพี่ปู
ฉ่ำเลยฮะ